ป๊าดพี่น้อง เห็ดระโงกขาวครับวันนี้ โอ้ผีกระแมนพี่น้อง หมูใหญ่โอ้ผีเสาคอยเสาคอย โอ้ผีไข่
อืม บ่าวนัดยาง เห็นแตะปุ่นเนาะ ใหญ่คักแต่จ้ะปุ่นน่ะ
จุ่มสำกับปั่นพี่น้องครับ
ขอเฮ็ดละโงกจ้ะ
เห็ดละโงกครับ
หมู่หนึ่งเด้อนี่จ้ะ
สีหยังเนาะแนวนี้เนาะ สีออกสีทองทองเนาะ
เป็นละโงกดงเนาะ
ละโงกเหลืองอีกครับ
สีสมนะ
สีโสมเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมนำกันจ้ะสิมานเฮ็ดหยังแหน่ไปจ้ะ
ไปครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันในเสาร์วันที่ สี่กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮา วัด ภูพระลานสูงเนาะสาวกอย อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องเพราะว่าป่าหนองเม็กยังทันออกครับ ก็รอไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ผึ้งแดงขาลายสามดอกแรกครับ สามดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง
จ้าเบิ่งขาเนี่ยจ้ะ ขาใหญ่เนาะ แต่จูมงามๆเลยจ้ะ
พูนดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่แดงๆทั้งหน้ามันครับ จูมหนึ่งครับ
อืมแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
สาวกอยพออีกแล้วครับ
ดอกใหญ่กันจ้ะพี่น้อง
อันนี้เป็นดอกใหญ่เพื่อนพี่น้อง
ดอกงามเลยเนาะ น่ะ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้มาเพิ่นใหญ่ครับ ลุ้นกันเบิ่งครับสิหมานคือเมื่อวานบ่พี่น้อง
อีกจูมหนึงจ้ะ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
ขาบ่ค่อยใหญ่แห้งปานใดเนาะอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
หม่องเฮาเก็บเมื่อวานพี่น้อง มีอีกบ่สกอย
ออกแปลนเนาะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
จูมกำลังงามครับ แดงขาลายเนาะ
จ้ะ
เพิ่นยังเป็นจีหน่อยลายอยู่เนาะสกอยเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดีแล้วครับพี่น้องดอกน้อยเพิ่น
เอาแต่ดอกใหญ่พุ่นเนาะ
แต่ก็สิโปกไว้คือเก่าเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นมีแต่งามๆเนาะสกอย
แต่ว่าน้อยแฮงเนาะ
น้อยแห้งพี่น้อง
ตัวนี้คือสิบ่ใหญ่หรอกบ่นะ
อันนั้นปวกกินเพิ่นเนาะ
จ้ะ
หน่อยแห้งลายกับบ่เป็นตะเกียบเนาะสกอย พกไว้ครับ อันนี้เป็นแดงล้างแตกครับพี่น้อง
อืมสามดอกแรกจ้ะ
กำลังสิออกบ่เนาะ
งามเนาะ
นี่เป็นจูมเพิ่นอยู่ครับ จีหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
บ่ไหวเนาะ
แดงข้ามครับอันนี้
แดงข้ามหรือแดงขาเนาเนาะ แต่ดอกจ้ะ
จูมเพิ่นอีกครับ
อืม
ขาเพิ่นอยากเน่าๆเนาะ
จ้ะ
ออกห่างๆเนาะ
อีกจูมหนึงจ้ะ
ผึ่งแดงข้ามอีกครับ สองจูมครับพี่น้องอยู่นี่
เพิ่นยังเป็นจูมอยู่เนาะ
ดอกก็ยังหน่อยอยู่เนาะ
แดงข้ามอีกจ้ะ อืมแดงงามแฮงเนาะ ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ จังว่าเมื่อวาน
เห็ดกำลังออกเนาะ
เฮาบ่เห็นเพิ่นจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ
เพิ่นยังใหญ่แห้งบันไดเนาะ
จ้ะ
ผู้ของเพิ่นใหญ่เบิดสิได้หลายอยู่พี่น้อง เพิ่นน้อยแห้งครับเก็บยังทันใดครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
ถ้าเป็นดอกรุ่นนี้เบิดเนาะ ออกเป็นแปลนเลยเนาะ ออกขาง
หัวหลุดซ้ำ
ออกขางเงาใหม่เนาะ
สองจูมครับ
จะจุ่มหน่อยๆก็ทั้งงามเนาะ จุ่มนึงจ้ะ
อันนี้ขาเพิ่นเน่าเพิ่นเปื่อยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง
ดอกหน่อยแห้งจ้ะ แต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
ขาสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นใหญ่เพิ่นยังใหญ่แห้งบันไดพี่น้อง แต่ก็ได้มาแล้วก็ต้องเก็บเอาแล้วเนาะสกอย
จ้า
เก็บเอาได้ดอกตามเก็บได้แล้วครับ ดอกหน่อยแห้งก็ปกไว้ให้เก่าพี่น้อง เพิ่นยังทันผลใบใหม่อีกอยู่เนาะ ยังเป็นดอกแดงๆอยู่ครับ
ขอเฮ็ดละโงกจ้ะ
เห็ดละโงกครับ
หมู่หนึ่งเด้อนี่จ้ะ
สีหยังเนาะแนวนี้เนาะ สีออกสีทองทองเนาะ
เป็นละโงกดงเนาะ
สีเหลืองกับบ่เหลืองสีแดงกับบ่แดงเนาะ
เบิ่งดอกเพิ่นแน่จ้ะพี่น้อง
ออกสมๆทองทองครับ
ดอกตะมุตะมิแฮง
แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
ดอกเนาะ
ดอกใหญ่คือสีงามเนาะสกอยเนาะ
จ้ะ
แดงข้ามอีกครับ ดอกรุ่นนี้เขางามเนาะสกอยเนาะ
จ้ะ ดอกตันดีแฮงจ้ะ
มันนี้เป็นแดงข้ามเนาะแดงข้ามแดงขาลายครับ เห็ดละโงกกระมันอยู่พี่น้องสามสี่ดอกครับ หลุ่นกันต่อพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งเขากำจ้ะ มาผอหมู่หนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
มันออกเป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
ทางในผมครับ ดอกงามตัวน้องซอกคอย
ดอกงามอยู่จ้ะ
ออกให้ปลาหกๆแน่ครับ
เกิดหกแน่เนาะ พี่จ้าดอกนึง
พี่เจ้าก้อย เอาแต่ดอกผีไปเลย
ขา นี่แต่งามๆเนาะ
มันจะจูมกำลังงามครับ
พี่จ้าดอกนึง
แดงขาลายอีกครับ
มันพออยู่นี่สามสี่ดอกจ้ะ อุ้ยขา
กำลังงามเนาะ
งามแห้งจ้ะ
เจ้าก้อยบางใหม่ๆเอาใบไม้ออกเนี่ย
เห็นบ่ อุ้ยขาเนาะ
ขามีแต่ใหญ่ๆเนาะ
ดอกใหญ่แห้งจ้ะ สิบ่ใหญ่ดอกดอกนี้พี่น้อง
อุ
ป๊าดพี่น้อง
้ยขาเพิ่นเนาะ มันเป็นตุ๊กตาเนาะ
ขาใหญ่แห้งจ้ะ
กลมผู้หลูอยู่ครับ
พี่น้องแฝดจ้ะ ดอกแฝดจ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
งามเลยจ้ะ
แดงข้ามครับ
บ่ใหญ่เนาะ ขาเพิ่น จูมหนึ่งจ้ะ สองจูมจ้ะ ผึ้งแดงขามเนาะ จูมหนึ่งจ้ะผึ้งแดงขามเนาะ
แดงขาลายครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกขาน้อยๆเนาะอันนี้เนาะ
จ้ะ
แดงขาลายครับ
อีกสองดอกจ้ะ
ไปเบิ่งหมองเพิ่นออกกับบ่เห็นเนาะเพิ่นยับมาออกข้างในครับ
อุ้ยขาเอียง
ตัดเอาเลยสักก่อน ทางอันงาใหม่เครือใหม่ คุณเจ้ากอยทางหลัง ดอกนึงครับ ขาเรียวๆเนาะ
โมนี่ขาหน่อยๆเนาะ
รอบก่อนนี่คือจังมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
รอบก่อนก็ออกหลายครับ มารอบนี้ออกห่างๆขาหน่อยๆพี่น้อง ปาดพี่น้อง เห็ดละโงกขาวครับวันนี้ โอ้ผีกระแมนพี่น้อง หมูใหญ่โอ้ผีเสาคอยเสาคอย โอ้ผีไข่
บ่าวนัดยาง เห็นตะกุนเนาะ เป็นตะไคร้ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
ไข่เป็ดครับอันนี้ โอ้หมูนี่หมูใหญ่อยู่เนาะเสาคอย
จ้ะ
โอ้ไข่ ไข่เป็ดครับอันนี้ จูมเพิ่นแห่งแต่งามเนาะอู้คำเพิ่นจูมเบิดคือสิงามครับ
จ้ะ
มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง
ไข่ใหญ่ขนาดเนาะ ไข่มหาจูมจ้ะพี่น้อง
เบิ่งจูมเพิ่นทีละพี่น้อง อุ้ยเนาะจูมนี่เนาะสกอย
ป๊าดจูมเนี่ย ใหญ่คักแต่จ้ะ
จูมสำกับปั่นพี่น้องซอก
จ้ะ
ผู้คำเพิ่นจูมเบิดเนาะสกอยคือสิงามครับ
เป็นขาวๆอยู่เนาะ
จักดอกสกอยเพิ่นสิสิบกว่าอยู่เนาะ
ข้างไข่คนก็ลายดอกอยู่ในเบานะ สิซีดอยู่ดอกเนาะ
มีแต่จูมกำลังงามพี่น้อง
จูมใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
ละโงกขาวครับ โอ้มันจะจูมใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆเนาะสกอย
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองดอกครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขากำจ้ะพี่น้อง พุ่นจ้ะ มาพออีกหมู่นึงจ้ะ อยู่ทางนี้อีกจ้ะ แกงแสบเด้อจ้ะนี่ เห็ด เพิ่นออกเป็นหมู่อยู่จ้ะเห็ดผึ้งเขากำหมู่น้อยหมู่ใหญ่เนาะ อีกหมู่นึงจ้ะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ พี่จ้ะ ทางหน้าพุ่นจ้ะ หมู่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง ออกบ่ไกลกันกับหมู่ที่เฮาเก็บบางหันจ้ะ สองดอกจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ นี่แต่จูมเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะที่เฮาเก็บบางหัน ระโงกขาวอีกจูมนึงจ้ะ มีดอกเดียวจ้ะแต่ว่าดอกงามอยู่จ้ะ ผึ้งเขากำดอกงามๆอีกแล้วจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ กำลังงามอยู่จ้ะบ่ทันมีดอกเถาเลย พอหมู่เพิ่นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มีแต่งามๆเลยจ้ะ ผึ้งแดงขาลายจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่เป็นเห็ดผึ้งแดงหลังแตกจ้ะ จูมงามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งขาวข้ามจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกงามแฮงจ้ะ สองจูมงามๆเลยจ้ะ ขาขาวจนพูนจ้ะพี่น้อง
แดงขาลายครับ
อีกสองจูมจ้ะ แดงขาลายอีกจ้ะ จูมกำลังงามเลยเนาะ
เพิ่งเขาค่ำครับ
จูมเพิ่นจ้ะ
ละโงกขาวอีกสามจูมครับ
โอ้งามเลยจ้ะ
วันนี้มากำลังเริ่มเห็นเห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ
เริ่มออกแล้วพี่น้องเห็ดละโงก เมื่อวานนี้ บ่เห็นเนาะเห็นแต่ดอกบานมันครับ
มีจูมมีไข่เนาะ
วันนี้ได้เป็นเห็ดละโงกน้ำนอนสกอย
จ้า
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
เอาความอีกจูมหนึงจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ
ละโงกเหลืองอีกครับ
สีสมนะ
สีสมเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ไข่เห็ดละโงกอย่างนอกนี่เนาะ ผ่าเบิ่งมันละทับก้อย
เดี๋ยวเด้อ เอาดินเพิ่นออกก่อนจ้ะ
บ่ขาวก็เหลืองแล้วนี่เนาะ
โงกเหลืองจ้ะ
อ๋อเป็นเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เพิ่นออกเป็นจุ่มกันเนาะติดกันขึ้นมาเลยพี่น้อง
ออกติดกันเลยเนาะ เพิ่นอยู่หลุมจ้ะเปื้อนขี้ดินแน่เนาะ
โอ้ยพี่น้อง ออกเป็นแปลนเนาะ
จ้า
ยางลบหนาลบหลังกับบ่เห็นครับ
ละโงกขาวจ้ะพี่น้อง
ยางกลับมาค่อยมาเห็นเนาะ โอ้ยดอกนั้นเนาะซอกอยเนาะ
ถ้าแมงมากินเพิ่นเนาะ
คือสีงามเนาะ
ที่ใหญ่ขนาดจ้ะ
จูมใหญ่คักได้พี่น้อง
โอ้ยเบิ่งติล่ะ
ขายาวแห่งเนาะ
ขาบักยาวนึงเนาะ
ออกเป็นแป้นเนาะ
จ้ะ
หากบ่มีไผเห็นครับ บ่าวนาดก็ยังบ่เห็นพี่น้อง ย่างกลับมาค่อยมาเห็นครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับวันนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หลากหลายเฮ็ดอยู่จ้ามันอยู่จ้าได้เครื่องตาอยู่จ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้เป็นเฮ็ดเลืองโงกจ้าพี่น้องเฮ็ดผึ่งแดงขาลายเฮ็ดผึ่งแดงข้ามจ้าแล้วก็เป็นเฮ็ดผึ่งข้าวก่ำจ้าพี่น้องผึ่งข้าวก่ำนี่ก็แกงแซ่บอยู่เด้อจ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าพิกัดของเฮามื้อนี้กับภูพระลานสูงอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สี่กรกฎาคมปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวก้อยเนาะ
จ้า
ได้กว่าเมื่อวานอยู่ครับเมื่อวานนี้เฮาได้บ่เคิงตาดีปานใดเนาะ
จ้า
มื้อนี้ได้เคิงตาครับเป็นเห็ดผึ้งรวมเห็ดระโงกครับมื้อนี้หมานอยู่พี่น้องสารพัดเห็ดครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคิดจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องถ้าลุ้นกันว่าบ่าวนัดสิไปหาปลาทางใดครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ